ดีหนึ่ง
โอ้ยเกิดเป็นกออยู่เนาะจ้า
เอาเฮ็ดหยังหนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงข้ามแล้วหนึ่งวาน น่ะแม่นอีหลี
โอ้
นี่จ้าของดีของดีจ้า
เดี๋ยวหนึ่งดอกหนึ่ง
เห็ดผึ้งข้าวดงเห็ดผึ้งขานกยูงจ้า
นี่
นี่อีกเนาะจ้าจ้าเห็ดผึ้งขานกยูงจุ่มเนาะจ้าสีไข่เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งไข่จ้า คือตุ๊กตาคือพี่น้องว่า
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินคือเก่าเนาะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะทุกท่านนะครับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่แล้วครับผู้เข้ามารับชมทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็พบกันกับบ้านวิ่งกับน้องหนึ่งในเสาร์วันที่เท่าใดมื้อนี้
วันนี้เสาร์วันที่19จ้าตรงกับวันศุกร์เดือนสิงหาคม2565เนาะจ้า
ครับสำหรับท่านที่มาเบิ่งใหม่ก็ช่องทางการติดตามมีจักช่องทางน้องหนึ่ง
มีทั้งเพจเนาะจ้า Facebook เนาะจ้าแล้วก็ YouTube นี่ล่ะจ้า
มีแค่สองช่องทางนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับก็อาจสิล่าช้าเนี่ยนะครับเพราะว่าสองคนก็ยากแน่นอน
จ้า
แต่ว่าก็จะพยายามไล่ตอบให้ เบิดทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ มื้อนี้มาพิกัดใดมื้อนี้
วันนี้ก็มาน้องจองนี่ล่ะจ้า
สิเขาทางป่าน้องแปกครับในเขตบ้านน้องแปกตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเอาไปลุ้นกันเบิ่งครับสิมีเฮ็ดหยังเนี่ยครับ
เริ่มต้นเฮาก็จะเป็นเห็ดผึ้งไข่เนาะจ้ะเนาะ จ้า
งามเนาะดอกนี้เนาะ
จ้า เห็ดผึ้งขาลายจ้า ไข่เห็ดละโงกเนาะจ้า
แต่เก่าเคยเฮ็ดละโงกเหลืองได้อยู่หม่องนี้เนาะ
จ้า เอาเห็ดผึ้งไข่เนาะจ้า เอาเห็ดผึ้งไข่ดอกงามๆเนาะจ้า
อากาศในวันศุกร์ที่19สิงหาคมนี่ก็ค่อนข้างแจ่มใสนะครับ เมื่อวานฝนบ่ตกครับ พอเฮ็ดหยังหนึ่งๆอยู่นี่
เห็ดผึ้งไข่นี่ล่ะจ้า
นี่จ้า อีกดอกหนึงจ้ะเห็ดผึ้งไข่คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ
เขามองไม้แต่ละเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ดอกตูมเนาะ
จ้า จ้าอีกดอกหนึงเนาะจ้ากำลังงามๆเลยจ้า เห็ดผึ้งไข่อีกจ้า
เอาน้องนึง
ผึ้งเขาดงเนาะจ้า
ดอกแรก
โอ้ ยงามแฮง
เห็ดผึ้งกระดงดอกแรกของวันที่19นี่ครับ
จ้าลุ้นกันต่อเนาะจ้า ว่าเพิ่นสิมีบ่เนาะจ้าเนาะ
นี่ดีอีกดอกหนึ่งน้องหนึ่ง
อุ้ยขาเพิ่นนะวิน เจ็บงามแฮง
ดีน้องหนึ่ง
โอ้ยเกิดเป็นกออยู่เนาะจ้า งามเลยจ้าดอกเพิ่น
เล็งน้องหนึ่งเล็ง
นี่
ผึ้งข้าวดงครับ
งามๆเนาะจ้ะ อุ้ยดอกเพิ่นแม่เนาะ ให้วิน
ต่อเนื่องไปเลยพี่น้องหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อน้องนึงว่างเฮ็ดใส่กระตากันเด้อ
เห็นบ่
นี่ พี่
ใส่อีกแล้ว
นี่ดี
เดี๋ยวสิยับไปพุ่น เมื่อวานเห็นแจ็คดอกน้องหนึ่งหวาน
นี่จ้า เมื่อวานเห็นจุ่มหนึ่งหน่อยวินเนาะ
มื้อนี้เริ่มเห็นลายกว่าเก่าแล้วเนาะ
จ้า แต่ว่าเกิดเป็นบางห่มจ้ะ
นี่ครับอยู่ใต้ห่มเชียงใหม่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า อยู่นี่เห็นสามดอกเนาะจ้ะเนาะ พี่วิน ตัวนี้ไม่หอดเจ้าของเพิ่นเบิ่งมันตัดเอาเลย นี่
ครับเบิ่งรสชาติความแซ่บ เห็ดเผิงทุกชนิดมื้อนี้นี่รสชาติดีเบิดเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
นั่งเฝ้ายังบัน
ขอนางสาวไทยวิน
เห็ดเผิงเฮียงล่ะนี่
เห็ดเผิงขานกยูงจ้า
ครับลักษณะขาสียาวๆคือขานกยูงนะครับ
เอ้ยปวดแฮง จ้า พุ่นนะจ้า ปวดแห้งเนาะ
แต่ว่าผมหาตัวนกยูงมาเปรียบเทียบบ่ได้นะครับ <laughs> ก็หาเบิ่งเอานะครับนี่
โอ้ย
อันนี้ในสวนสัตว์ก็สิย่างอยู่ดอกนกยูงอย่างนี้ครับตัวในป่านี่หายากแล้วครับ
ว่านะ ขาเบิ่น
เห็นอีกบ่
เห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ไอ้วินอยู่ทั้งพูนพุ่นละจ้ะ อีกจ้ะ น้องหนึ่งเห็นอีกแล้วเด้อจ้าบัดนี้
นี่บ่น้องหนึ่ง
จ้า
แกงแสบคือกันได้ครับนี่
จ้า
ว่าดอกเพิ่นใหญ่และแข็งดีอยู่หนึ่ง
แข็งดีอยู่จ้ะ
นี่ครับลักษณะดอกใหญ่เพิ่น
นี่จ้า
ไก่เอาตาใหญ่เติบอยู่มามื้อนี้ครับ
จ้า
หนึ่งดอกหนึ่ง
จ้า นี่อีกเนาะจ้ะ
มาปงกระตาทิ่มไว้นี่มาพอเฮ็ดหยังนี่
ผึ้งน้ำอ้อยจ้า
เพิ่งไตไก่เห็นบ่
แม่น
เห็ดเพิ่งน้ำอ้อยสีสิคือน้ำอ้อยครับ
หรือว่าเห็ดผึ้งหอมเฮาเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
แกงนี่สุดยอดเลยจ้าแกงนี้
เพิ่งไตไก่เพิ่นก็เอิ้นครับเพราะว่า เนื้อในคือไตไก่นั่นหนึ่ง
น้องนึงก็ว่าอยู่บัดยามเพิ่นเกิดอุ้ยตกใจกี่กระเดียน บัดยามเพิ่นเกิดนี่
เห็ดเพิ่งข้าวดงก็เกิดด้วยกันเนาะ
แม่นยามเพิ่นเนาะ เกิดพร้อมกัน
ใส่อีกดอกหนึ่งสองมาอยู่นี่ นี่เด้นี่เด้
จ้า
ผ่ายางนำเนาะครับเนาะ
ยังอีกอยู่เด้อไอ้วิน ทั้งพี่
เนื้อในเพิ่น
เอ้า
แม่น
นี่เด้ดอกหนึ่ง
จัดสรรให้เบิ่งแล้ว ท้องเป็นได้หนึ่งให้เบิ่งอีกผู้เพิ่นมาเบิ่งใหม่เพิ่นอาจสิ้บ่ฮู้มีในถิ่นเพิ่น
นี่เด จ้า
แกงแซ่บแกงหวานแกงหอมครับว่าแต่บ่เป็นล่าเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า เอาเห็ดผึ้งน้ำอ้อยแล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งไข่เฮาเนาะจ้า เอาสีขำๆแล้วก็มาเอาสีขาวๆเนี่ยจ้า
ครับเห็ดชนิดหนึ่งที่คล้ายๆเห็ดผึ้งไข่นะครับ เห็ดหำฟานขาวครับ กินได้คือกันครับจะแบบเดียวกันแล้วก็เห็ดหำฟานธรรมดาครับนี่ เนื้อในเพิ่นนะครับเนาะ แต่เพิ่นจะเป็นสีขาวครับ เอาไปแกงก็ได้เอาไปย่างก็ได้คือกันครับนี่คล้ายๆเห็ดผึ้งไข่ครับ ไอ้สีเพิ่น
เอาเห็ดผึ้งไข่จ้า
นี่แหละครับคล้ายๆเห็ดหำฟานขาว แต่ว่าเห็ดผึ้งไข่นี่สิมีขาครับ
เอาอีกจ้ะข้างๆกันเลยเนาะจ้ะเนาะ
อยู่เพิ่นอีกบ่น้องหนึง
ยายวิน
เพิ่งไข่คือเก่าบ่
จ้า
เห็ดชนิดนี้หลักๆนี่สิมาเกิดน้ำหอมสะแบงเนาะ
จ้า
รองลงมาก็เป็นเห็ดไอ้ต้นกอครับ เพิ่นอีกบ่น้องหนึง
จ้า
กระจายอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า มื้อนี้เล่มเนาะจ้ะมื้อนี้เล่ม
ก็พอหมู่ได้แหละครับคือเพิ่งข้าวดงกับหมู่ใหญ่เนาะ
จ้า
เพิ่งขานกยูงกับ หลายเติบครับเพิ่งน้ำอ้อยก็หลายเติบอยู่ครับ
จ้า
ใช้อีกบาน
ทั้งที่ทั้งที่
พายางเก็บน้ำนี่ครับจากมือ เบิ่ง หม่องเกิดมันเป็นจังใด ได้ล่ะ
นี่เด้เพิ่นเตะไปให้นี่ครับดอกนี่ไอ้วิน
ห้อยสัตว์ละเตไว้นี่เนาะ
แม่น อุ้ยจูมนี่เด้อ ได้กี่เมาคือเฮ็ดละโงกแท้เนาะบาด
ขาใหญ่ เฮ็ดหยังล่ะนั่งรับโทรศัพท์พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่น้องหนึง
จ้าน้องนึงนางเฝ้าเฮ็ด
<laughs> มาเก็บเห็ดก้อนนี้ จังไปเอาตัวนั้น <laughs> คุยกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นำเนาะครับเรื่องเถื่อ แต่ว่าส่วนมากสิบ่ได้เปิดเครื่องดอกเนาะ
จ้า
ช่วงเก็บเห็ดนี่ครับก็ตอนบ่ายๆ
สิ เปิดเครื่องอยู่แต่น้องนึงปิดเสียงเนาะจ้าน้องนึงก็บ่ค่อยได้รับโทรศัพท์ด้วยจ้า
นี่บ่น้องหนึง เก็บเห็ดอย่างเดียวน้องหนึงบาน
จ้าเฮ็ดถึงไข่เนาะจ้า อีกจ้า จ้า เอาเห็ดผึ่งไข่อีกเนาะจ้าเนาะ เห็ดผึ่งไข่เนาะจ้าจุ่มงามๆเลยจ้า แฝดจ้า จ้าเห็ดผึ่งขานกยูงจุ่มเนาะจ้าสีไข่เห็ดผึ่งแดงขาลายเนาะจ้าแต่ว่าสีขายาวกว่าจ้าดอกก็สิเป็นแหลมๆเนาะจ้าเนาะ
ปลายดอกเป็นแหลมผึ้งแดง
รสชาติก็สิบ่สู้เห็ดผึ่งแดงขาลายเนาะจ้า
ว่าก็แซ่บอยู่เนาะ
จ้า เอาเห็ดผึ่งขานกยูงแล้วก็มาเอาเห็ดผึ่งไข่เนาะจ้า บุ้ยดอกเพิ่น สมบูรณ์แบบอยู่จ้า เห็ดผึ่งไข่เนาะจ้า ไต่ใหม่เลย
อยู่สายมือผมอีกครับจังไปเบิ่ง
นี่จ้า ดูงามๆเนาะจ้า
อากาศครึ้มมาอีกแล้วครับคือจังแดดๆดีอยู่มื้อเช้านี้
เอาเห็ดผึ่งขาลายเนาะจ้าบัดนี้
เปิดใบตองรุนแรงโพดว่างั้น
เอาเห็ดผึ่งไข่จ้า
ใช่แล้วนึงมันปงกระตาใส่หรือว่าอยู่หั่น
นี่เด้
ยังอีกอยู่ครับดอกหนึ่ง
จ้าอีกจุ่มหนึ่งเนาะจ้า เห็ดผึ่งไข่อีกเนาะจ้า เอาเห็ดผึ่งดำจ้า
ดอกแรกของ19สิงหาครับ
<laughs>
อ๋อ
เห็ดปวกดอกเดียว
มี สัญญาณของเห็ดปวกเขาดอบ่บานนี้เนาะ
จ้า
เห็ดปวกเลยครับ
เอาเห็ดผึ่งไข่จ้ะ อีกจ้า ยังอีกดอกนึงจ้า นี่ที่จูมเป็นตาหักตาหักเลยจ้า
แฝดตัวนี้
เอาคืออยู่ตัวละไอวินมันนี้เนาะ
คือครับ
<laughs>
มันนี้ยางเนาะน้องหนึ่งกอมันเนาะ
จ้า
ปกตินี่น้องหนึ่งจะขี่รถเข้าหาในห่มเลยครับ
เอาเห็ดเผืองขาลายเนาะจ้ะ เอาเห็ดเผืองเหลี่ยมหรือว่าเห็ดเผืองขาขนเท่าเนาะจ้ะ แข็งดีอยู่จ้ะ
แกงแสบคือกันได้ครับนี่ก็เอารุ่นนี้แข็งๆนี่
จ้า
พี่น้องก็มาคือกันอยู่เนาะเสียงรถ
จ้า มาบัดนี้เอาเห็ดเผืองไข่จ้า
นี่ก็หญ้าเลยครับ
จ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ นี่
จักดอกหนึ่ง
สองดอกจ้ะ เห็ดเผืองไข่เนาะจ้ะ เห็นสองดอกจ้า
ใช่แล้วน้องหนึ่งมาพี่
เห็ดเผืองขาลายบ่ไอ้บิน
แม่น
นี่เห็ดเผืองขาจรเนาะจ้ะ
รสชาติเดียวกันกับเห็ดผึ้งเขาได้ครับนี่
แซ่บจ้า
เห็ดหยังอยู่ทางนั้น
เห็ดผึ้งดำจ้ะ
มาเอาเห็ดผึ้งเหลื่อมไปก่อนมา นี่ครับบอกอีกเท่นึงคือขาอีตันแต่ว่าอีตันสิขาบ่คนครับ นี่สิขาคนเนาะหนึ่งให้เบิ่งอีกแน่หนึ่ง นี่ครับขาจะเป็นคนแนวนี้ บ่คิ้วคืออีตันครับ
จ้าเห็ดผึ้งดำเนาะจ้ะ ดอกหน่อยเพิ่นเนาะจ้ะ นี่ดอกสมบูรณ์แบบเพิ่นเนาะจ้ะตัวนี้ เอาอีกจ้ะเห็ดผึ้งดำเนาะจ้ะเนาะ อีกดอกหนึ่งจ้า
ผึ้งทานก็เอื่นได้ครับ
เห็ดผึ้งไข่วิน
มันเป็นใบพัดคอปเตอร์ที่นอกบ้านนี่เนาะ มา
เห็ดผึ้งขาคนกับเป็นมุยได้อล่ะเนาะไอ้วินเนาะ สี่ดอกอยู่จ้ะ จ้ะ เห็ดปวกดอกเดียวอีกเนาะจ้ะ
หลังจากเอาเห็ดผึ้งเหลื่อมแล้ว
เอา ขาเบิ่น
เอาเห็ดหยังหนึ่ง
เห็ดผึ้งแดงข้ามแล้วหนึ่งวาน น่ะแม่นอีหลี
โอ้ยผึ้งแดงข้ามครับ
แต่ว่าขานี่สีเน่าแล้วหนึ่งว่านาน
นี่ครับหรือว่าเห็ดผึ้งขาห่างขาเน่าเพิ่น
นี่ ว่าอยู่เห็ดผึ้งเขาดงคือเกิดเนาะ
แม่น
เอาเห็ดผึ้งไข่จ้ะ คือตุ๊กตาคือพี่น้องว่านั่นล่ะจ้ะ
รสชาตินี่หอมหวานครับ
จ้า
คือทั้งในเห็ดเพาะนี่นะครับคือผมบอกทุกเทื่อนะครับ ถ้าบ่ขึ้นล่าบ่โมครับ
เอาเห็ดผึ้งไข่อีกเนาะจ้ะ เอาเห็ดผึ้งขาลายวินพุ่น เห็ดผึ้งขาลายจ้ะจูมตุปุเลยจ้ะ
หนึ่งยืนเฝ้าแล้ววะ
เฝ้าแล้วไอ้วินเฝ้าแล้ว
เฮ็ดหยังครับเฮ็ดหยัง
มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่จ้าของดีของดีจ้า
ทองขาว หน้า
สวยงามเอาโลดไอ้วินเอ้ย
ลักษณะแนวนี้ขาสีลายๆเนี่ย ทองขาวๆเนี่ยนั่นหนึ่งขาวอีหลีพุ่นล่ะครับทองหลังน้ำดำง่ายมา
จ้า
นี่เห็ดผึ้งข้าวดงเพราะว่าเคยมีพี่น้องเพิ่น ส่งรูปมาให้เบิ่งอยู่ครับนี่ล่ะเห็ดผึ้งข้าวดงนี่น้องหนึ่งดอกหนึ่ง
เห็ดผึ้งข้าวดงเนาะไอ้วินเนาะ
อยู่ข้างเห็ดสั่นเลยครับ เป็นเสือสัมพันธ์กันไปจักเนาะ
จ้า
ผึ้งข้าวดงแล้วก็
เห็ดผึ้งไข่เนาะจ้า โอ้ยมองนี่ถือแมงกินก็มีตัวนี่ไอ้วิน
แมงกินอิ่มแล้วก็นี้เนาะแมงก็ได้ครับ <laughs> นะครับชีวิตในป่าก็แนวนี้แหละเนาะครับ
จ้า
สิงสารสัตว์ก็ได้
เอาเห็ดผึ้งขาลายจ้าเกิดคู่กันเลยเนาะจ้า ของดอกจ้าสิได้พาพี่น้องกลับบ้านละจ้า
ไปเอาไปใส่ตาพอดีเวลา 11:12 น.แล้วนะครับ ไปครับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเห็ดนะครับออกเมื่อกันครับบาน สงสัยน้องกูเกินตื่นแล้วบ่จักครับ นี่นะครับเห็ดของเฮาครับ มีเห็ดหยังแน่น้องหนึ่ง
มีเห็ดผึ้งข้าวดงเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งดำจ้ะแล้วก็เห็ดผึ้งขาขนนี่แหละจ้าเห็ดผึ้งไข่ของเฮาเนาะจ้า
ครับเห็ดละโงกพอไข่เดียวครับมื้อนี้
จ้าก็สิเป็นเห็ดรวมๆเนาะจ้า
ถือว่า ยังอันส่วนมากมีแต่ดอกตูมเนาะมื้อนี้น้องหนึ่ง
แม่นจ้าก็ถือว่าหมาอยู่เนาะจ้าพี่น้องในช่วงที่เห็ดยังอึดอยู่เนาะจ้า
นะครับดอกเห็ดเบิ่งครับ มื้อนี้น้องหนึ่งเก็บแบบสะอาดเลยแม่นบ่
จ้า
ใจเย็นเลยนะครับตามคำเรียกร้องของพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องหลายคนครับ
นี่แหละจ้าเนาะพี่น้องเห็ดของเฮาเนาะจ้าพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้าเสียงฝ่าก็ห้องหึมๆมาแล้วจ้าสำหรับคลิปวันนี้เนาะจ้าน้องหนึ่งกับพาพี่น้องเขามาทางน้องจองเนาะจ้าไปป่าน้องแปก็อ้อมมาหลายมองอยู่เนาะจ้าก็ถือว่าได้เห็ดอยู่เนาะจ้าในยามที่เห็ดอึดเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอน์วินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอน์วินสิพาไปหาเห็ดหยังแหน่แต่ละมื้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
นะครับสำหรับคลิปการเก็บเห็ดในวันที่ 19 สิงหาคม 2565 นี่ครับตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับกับเต็มตายนะครับเนาะมีแต่เห็ดดอกจุ่มๆงามๆอยู่ครับ ก่อนจากกันนะครับก็ขอขอบคุณครับขอบคุณกำลังแรงใจจากทุกท่านนะครับเนาะ ขอบคุณการกดไลค์ขอบคุณการกดแชร์ขอบคุณการกดติดตามครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก่อนจากกันอีกอย่างหนึ่งก็ขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับจงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะ อย่ามีโรคข้าพยาธิหลายมากำกายครับ สำหรับคลิปวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบกันคลิปใหม่ครับผม มื้ออื่นอาจจะได้พาน้องกูเกิลไปฉีดวัคซีนมาน้องหนึ่ง
จ้า
วัคซีนเข็มแรกเนาะ
จ้ามาคือเก่าแหละจ้า
ไป
<laughs> ไปจ้า
สตาร์ทรถบ้านเฮา